สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาส่องเลขทะเบียนสวยกันเลยค่ะ รถในอู่มีแค่นี้แหละค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้มีรถมาทับก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เลขสวยไหมเอ่ย ทะเบียนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ มาชมกันเลยนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ขอขอบคุณในการรับชมนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ และจะนำภาพความประทับใจนี้มาฝากเพื่อนๆกันบ่อยๆนะคะส่องเลขทะเบียนสวยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ